สวัสดีครับสำหรับทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชม 2b2f ครับ วันนี้ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ผมจะได้เปิดเกม ครั้งแรกที่ผมได้เกมนี้นะฮะ กับเกมที่ชื่อว่า The Witcher 3 อภินันทนาการโดยคุณภรรยาสุดที่รักครับ ไตเติ้ลบอกเล่าเรื่องราวของสิ่งที่เป็นมาความหิวโหยกับกลุ่มชนหมู่เหล่าที่ มากมายหลายขนานับ เอาละครับเราไม่สนใจเลยฮะว่ามันจะมายังไงคุณหาใน Google ได้ เราไปเลยฮะกับ การเล่นจริงฮะผมใช้จอย Xbox ครับเล่นเลย ว้าวคุณพระช่วยนะฮะอันนี้ผมจะบอกว่า มันตื่นเต้นมากนะครับกับหน้าจอที่เห็นดูฉากพื้นหลังเนี่ยฮะที่มันพลิ้วไหว กับสายลมต้นไม้ดูเป็นธรรมชาติมากนะครับ กับ พระเอกนะครับที่ผมงอกโคลนนะครับกำลังนั่งทำใจบางอย่างรอการเล่นนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ครับอีกา มองซ้ายมองขวานะฮะดูหมอกควันโอ้งามฮะและที่สำคัญมีคำว่าชัยวุฒินะครับก็คือ ชื่อผมเองฮะขอบคุณภรรยาหลายๆฮะ เอาครับไปกันนะพี่น้องครับขอดู option ก่อนนะตอนนี้ผมเซตที่ไหน ผมขอ set audio ดังไปแล้วนะฮะ controller ผมมีไปแล้วขอดูวิดีโอครับตอนนี้ผม HUD Configuration คืออะไรอ่ะ อ๋อ ดูกราฟิกครับ โอ้โห กราฟิกผม low เลยฮะขอบคุณมากๆกับประสิทธิภาพการ์ดจอที่มีนะฮะกับแค่ GTX รุ่นกากานะฮะอ่ะก็ให้เพื่อนๆเห็นนะครับว่าการ์ดจอขนาดนี้ยังพอได้นะฮะ ผมก็ ไปนะครับ New Game ครับ ก็พอ New Game ก็จะมี Just the Story นะฮะ Story and Sword นะครับ Blood and Broken Bone แน่นอนนะครับก็เป็นเลเวลนะครับผม เป็นครั้งแรกกับ Witcher 3 ก็ Story and Sword เลยฮะ You are happy to be challenged. Here we go. ไป โชว์ tutorial ไหม เอาละฮะ ไปด้วยกันเลย Simulate Witcher 2 Save ไหม เอา Witcher 2 Save ไหม ไปเลย เอาทุกอย่าง ตอนนี้เราเข้าสู่คัตซีนะฮะ เป็น cutscene แห่งการต่อสู้กับบทบาทของนักรบผู้กล้าป่าเถื่อน ดาบฟันเข้าไปโอ้ยเป็นเลทมากๆครับ 18-19 พัทเลยสำหรับเกมนี้ จะเจออะไรเหรอ ข้าเจอหัวมะอาชาในโดไม่รู้ล้มไม่ใช่สิครับ ฉากตัดกลับมามีอีกาบินมา เอาคุณพระ แล้วอีกาไม่ไปเจาะตามไหม หญิงคนนี้เป็นใครฮะ อ๋อ ภาพตัดไปตัดมาระหว่างอดีตกับปัจจุบันได้อย่างน่าสนใจ เกมกำลังเล่าเรื่องนะครับ ฝ่ายพระเอกของเรานั้นนะฮะ ผมไปอ่านมาก็คือกำลังจะตามหา คนสองคนในเกมก็คือลูกสาวนะครับ กับอีกคนหนึ่งผมไม่รู้ว่าใคร เราจะตามไปดูด้วยกันแล้วกันนะ โอ้โห ดูฉากนะฮะ ดูนะมีหิ่งห้อยนะฮะ เอาไม่ใช่ <laughs> มันเป็นลูกศรอาบเพลิง ผมชอบการเล่าเรื่องของฉากเปิดนี้นะครับ ก็คือตัดไปตัดมาระหว่างเหตุการณ์ในอดีตกับเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับ โอ้โห แล้วดูลูกสาวเขาน่าค้นหามากๆเลยนะฮะ ใช่ลูกสาวป่ะไม่รู้ผมขออภัยผมยังไม่ได้ดูอะไรมากมาย ผมรู้แค่ว่าอยากเล่นมากๆ และตอนนี้ฮะ นี่มีการใช้สเปลนะฮะ เพราะเหล่า Witcher คือผู้ที่มีพลังเหนือมนุษย์นะครับ เขาเป็นผู้ที่ฝึกฝนจนเกินอำนาจมนุษย์แล้วนะฮะ เขามีเวทมนต์กับตัวเองนะครับ และก็มีม้าแคระใช่ไหมอ่ะ อ๋อ อีกาตัวนี้เป็นของเธอนั่นเองครับ แล้วก็ตัดมาที่ฉากพระเอกนะฮะในเวลาปัจจุบัน ตัดไปตัดมา ถ้าเป็นภาพก็คงขาดวิ่นนะฮะ สวยงามอ่ะ โอ้โห ดูดิฮะ มันไม่ธรรมดาจริงๆเลย ตอนนี้ frame rate ค่อนข้างจะกระตุกนะฮะ ประมาณ 16-17 เองนะครับ นี่กำลังจะบอกว่านี่คือฉากของเกมจริงๆเลยนะครับ frame rate กระตุกไปที่ 27-28 เอาละครับ ตื่นเต้นมากฮะกับการจะได้เข้าไปสู่ การเล่นจริงนะฮะ โอ้ <laughs> คุณว่าช่วยเฟรมเลยผมตกเลยอยู่ที่3เลยอ่ะ 6 9 ก็มาลุ้นกันครับว่า เอาเข้าจริงคงต้องเปลี่ยนคอมอีกหรือเปล่า